เมกะโฮมตั้งใหม่ครับนี่ เปิดใหม่ประมาณได้ 4 เดือนแล้วล่ะนี่ พู้นน่ะ ช่างแอร์แซงผมไปแล้วนะ ช่างแอร์หลาย ครับ เลี้ยวตรงไปปากเกร็ดแคราย แต่ว่าสิเลี้ยวซ้ายก่อน พี่น้อง เลี้ยวซ้ายไปเลย มันเป็นถนนเลี่ยงเมือง สิตัดเข้าถนนแจ้งวัฒนะพุ้นละบาดนี้ เข้าหลักสี่เลยบาดนี้ ไปขึ้นสะพานลอยไปกับพุ้นละ สนามบินน้ำแครายพุ้นละ อันนี้สิออกซ้าย ใกล้แล้วครับ อันนี้ตึกจังมินดอกสูงๆ เพิ่นนี่ อันอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับนี่ บริษัทฝรั่งเพิ่นเหลืองๆ ไว้แม่นอันวัดนะครับนี่ บ่แม่นวัดเด้อนี่ นี่สิเข้าไปนี่ละ หม่องเหลืองๆ นี่ละ บริษัทฝรั่งเพิ่น ตะกี้เพิ่นเฮ็ดแข่งกันกับอันอินเทล แข่งกันอยู่นั่นละ ซุมื้อก็แข่งกันคือกันละ พวกไอ้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เนี่ย ผมสิเข้าไปนี่ เลี้ยวซ้ายนี่ เพิ่นก็รับสมัครอยู่เด้อ ไผสิมาสมัครงานนี่ รับสมัครหลายอยู่ครับ บนป้ายรับสมัคร เดี๋ยวออกมาผมมาถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นนะครับ มันเข้าง่ายๆ ครับนี่ วานค่ายทหาร เดี๋ยวผมแย่งให้เบิ่ง ผ่านด่านเนี่ยมันธรรมดา กฎระเบียบหลาย พู้นน่ะ ด่านเพิ่นถ้าสิเข้าได้ มื้อวานมาจนเมื่อย ถ้าสิผ่านด่านได้ เอกสารบ่ผ่าน มากับช่างใหญ่เพิ่นมื้อวานนะ นะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย รักษาความปลอดภัย เดี๋ยวผมไปเฮ็ดเอกสารก่อน สิผ่านง่ายบ่มื้อนี้ เบิ่งไปเด้อ เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่ง ต้องใส่เกิบโบกนะครับ เข้ามานี่ ส่งขาดดากก็ได้ โอ้ย ส่งขาดเข้าบ่ได้เลยนี่ เพิ่นบ่ให้เข้า เพิ่นบ่ให้เข้าเฮ็ดงานเลย ไป เดี๋ยวผมจอดรถก่อน ผมสิย่างไปเด้อ นี่นะ ปิดทำเรื่องก่อน ทำเขา โอ้ ผู้สาวมารับของ สาวออฟฟิศคือ เสร็จแล้วเนาะ ผ่านแล้วครับ ผ่านแล้ว เดี๋ยวผมพาเข้าไปบัดนี้ โอ้ย เพิ่นรายงานละ รายงานทางในละ เปิดประตูท่าละ เห็นรถหลายๆ ว่าแม่นหม่องขายรถเด้อ พี่น้องเบิ่งเอารถจอด บ่มีหม่องจอดพุ้นเด้อนี่ รถพนักงานเพิ่น สนามฟุตบอลก็อยู่ข้างซ้ายนี่ครับ อยากเตะบอลนำเพิ่น มีแต่รถพนักงานล่ะนี่ คันอยากเฮ็ดงาน เดี๋ยวผมไปถ่ายป้ายให้ มาสมัครลองเบิ่ง เป็นบริษัทของฝรั่ง เนี่ยครับ ซุมพนักงานเพิ่นบ่อยากนั่งในห้องแอร์ก็มานั่งข้างนอกก็ได้นี่ ศาลาไทยเพิ่นว่า ก็ก้มหน้า โอ้ วันนี้ นี่เปิดมาด่านที่สองเด้อนี่เด้อ เห็นรถมาเพิ่นย้านบ่ เปิดไฟรถ <laughs> หมู่บ้านถ่าอยู่ไอ้ถ่า5 นาทียังเปิดให้ อันนี้ด้านหนึ่งเด้อนี่ ด้านอีกด้านหนึ่ง มันเขาได้ง่ายๆเด้อ แต่ว่าถ้าไอ้มันปลูกต้นไม้เน้นต้นไม้สีเขียวเด้อ นี่คนสวน ไอ้ ข้างในอะไปส่งของครับเนี่ย ไอ้อีกด้านหนึงนั่นแต่มื้อนี้ผมบ่ได้เข้าไป เขาให้มาเขาอยู่นี่แต่เก่าเขาใส่มาส่งของหันมากรุงเทพ พอได้เงินค่ากับข้าว ผมสิจอดนี่ล่ะนี่ จอดห้องครัวเพิ่น เข้าประตูบ่ได้เข้าง่ายๆครับนี่มันต้องมีแนว อัน มีแนวปั๊มใส่นี่ โอ้ นี่บ่แม่นเด้อนี่ นี่เพิ่นจังสิเปิดให้นี่ แต่ก็ยังบิดบ่ออกอีกต่างหาก แน่ ออกแล้วครับอัน บัตรพนักงานเพิ่นของครัวแล้ว ครับเรื่องครัวเพิ่น ของครัว นี่ผมเอาตู้ใหญ่นี่ อุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิ 10เดี๋ยวผมเอาวัวก่อนกันครับ ดัดตู้ใหญ่ๆนี่ เบิ่งเด้อครับแม่บ้านมันถูรวยๆอยู่ ข่อยอัน ทายเอาหมู่เจ้าได้นี่ ข่อยทายเอาหมู่เจ้าได้นี่ ฮะ ทายความขยันพวกหมู่เจ้า ทานที่เอาลิโตนให้ติปซะนะ
เดี๋ยวมีไล่นะอยู่บ่
ฮะ
มีไล่นะอยู่บ่อยู่บ่
ไอ้ หมู่เจ้าเขาไว้เบิ่งของข่อยเด้อ YouTube นั่นน่ะ หมู่เจ้าสิเห็นหมู่เจ้ากวดรวยๆรถ YouTube เด้อเดี๋ยวสิบอก
ซื้อลูกหยัง
ฮะ
ซื้อลูกหยัง
ซื้ออันหิมฟัง
เมียเป่า
หิมฟังเป็นเมียเป่า <laughs> Himfung Channel เด้อ เดี๋ยวโอ้ยมัน เห็นกล้องมันรถเบียนเบียนมาทางพุ่นเนาะ เดี๋ยวถูมาทางพี่เนี่ยเด้อ แม่ครัวครับ เพิ่นเอาหม้อ เพิ่นหม้อบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวผมเบิ่งเครื่องผมก่อน โอ้ ครับ ห้องครัวเพิ่น ไอ้มาถู บ่ายโมงปุ๊บ เพิ่นมาทำความสะอาดก่อนครับ ถูรวยๆ อยู่ แนวอยู่แนวกินหลาย บ้านอยู่ในห้างวะเนี่ย บริษัทเพิ่น คุณแม่ค้า ไอ้แนวนึ่งข้าวเหนียวเพิ่นครับ ให้พนักงานเพิ่นกิน เอาหม้อคว่ำจ่อฮู หม้อกระทะตั้งน้ำใส่ จ่อฮูไอ้หม้อนั่นมันครับเนี่ย เอาซึ่งใส่เลย หมวดเขา นึ่งข้าวเหนียวครับนี่ วิธีนึ่งข้าวเหนียว เตาเพิ่นใส่แก๊ส เนี่ยใส่แก๊ส แต่ว่าจ่ออันหม้อกระทะงุ้มเลย